อื้อ สบายดีพี่น้อง
สบายดีป่ะลุง
สวัสดีทุกคนทุกท่านเด้อ
สบายดีพี่น้อง
วันนี้ ไร้วี่แวว
ของแม่ใหญ่ทอง
<laughs>
ไม่ตี โน่เอาใส่นี่ดีๆน้ำ กินให้
นี่นี่นี่เอามาหุงไปนะมึง
นี่นี่นะ
เอาหุงเข้าไปว่านะ
ฟ้ามืดสลัว หัวใจสลาย
มันนี่อะไรวี่แววแม่แม่ซ้อนชิโน่ไปใส่นะ
เอามะละกอไปไว้
เอามาหุงเข้าไปไว้แต่งามๆมึงหัวจี
อีเอ้ย แต่คุณป้าใจดีซื้อ ขนมให้เด็กๆจัดไปเลยคนละพันพี่น้องเอ๋ย ของอีเอ้ยมียังไงอีเอ้ยเอามาเบิ่งดู มาแล้วเอามาเบิ่ง
เสือ
เอามาเบิ่งเด้อ
ลายนอกไง
เก็บไปแล้ว
ของเจ้าของเจ้า
เก็บแล้ว
ยัง
เก็บแล้วนี่
ยัง
เก็บยางมันออกแล้ว
ยัง
มามา
เก็บแล้ว
มาดิ
ยังเอาพนักอาจารย์ครับ
อ่ะ เงินเก่าห่าง
ในสายผู้ใดได้ยังแหน่จับไปดู
เป็นเหตุ
ในสายของจีโน่นั้น
เฮ้ย
อ้วนมึงอย่าไปทางจากสันดูมึงนะ
นี่ อย่าเทสิเบิดได้
นำเลย
ไปไล่หนามนะมันบ่ได้มันบ่ออก
อืม
อะไรมันก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใจอยู่ที่
มานี่
นะ
เดี๋ยว
และขนม
เอา
ในสายผู้ใดยังแหน่เอาออกไปดู ล่างเอามึงของมึงไปนะล่าง
มา
อืมคือ
มาม่าเท่านั้นเนาะ
อืมเอาไป
เป็นอะไรวะ
ผู้ใดยังแหน่
อืม
เห็น
อ้วน
ซีมันออกมาจากเข็มนะ
อ้วน
ของเจ้าคือเข็มน้องเราก็ออกมาเข็มนะ
เต็ม
เอาไปดูอ้วนของมึง ล่างมาไปของมึง
นี่นี่
ถ้าต้องเห็ดแบบนี้นะ เห็ดแบบ
เฮ้ยเอามาเลยนะ แล้วก็ไว้ข้างหน้า
เออ
ดูสิ
อืม นั่งดีๆอ้วน
เอาเนี่ยไปฟูตรงตน
อืมอืมโห มาหลายแท้สัว อืม หลังหันหลังมาหาไอ้หลัง เออหนังหันหน้ามา คอมันน่ะทอยเข้าไปมัน อืมอืม
เอาไป
ถอยเข้าไปหลังมึง ป้าดสอ
ล่างผาเด้ล่าง
ไป
ผาเช็ดนะจะไม่เห็ดน้ำเถื่อน
อืม
เช็ดมาค่ะ
อืมฮึโส คือมากระดอแท้
หนึ่ง
เนาะ ขอเงินไปก่อน เอ็มร้อยแพ็คหนึ่งน้ำ
ป้า
สองแพ็ค
ไรวี่แววแม่สอนพี่น้อง
ก็น้ำกวด
หึ น้ำขวดน้อยบอย
น้ำขวดหกขวด นมอีกหก
พี่น้องนี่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 เฮาสิเว้าให้ฟัง
ขนมแพ็ค
เฮาน่ะบอกว่าอีแม่สอนผัวน่ะบ่เอาบ่
ตอนนี้
อืม
ยัง
เฮาก็เว้าตามที่คลิปเฮาลงไปหั้นแหละจักเฮาเว้าหยังแหน่ล่ะบัดนี้ ล่าสุดน่ะผัวน่ะแชตไปถามเมีย
คือเราไปกิน
ว่าเจ้าบ่ได้ลงมาบ่นางก็ตอบผัวมาว่าเงียบเด้อสูกูสิเปิดให้ เอฟ ซี ฟังอีก
บ่ได้ลง อัน ข้อยกับเจ้าน่ะอ้าวให้ปากันแล้ว เลาบ่ให้ข้อยไปใกล้ เลาว่าบ่ให้มาเหยียบตอนนี้ เลาสิหาเมียใหม่ให้เจ้า อืม ข้อยก็คิดฮอดอยู่หากเพิ่นให้ปาแล้วก็ปา เออบ่ได้ลงไปดอกบัดนี้ เพิ่นสิหาเมียใหม่ หาเมียคนดีให้เจ้า อืม หากเอามาม่าน่ะข้อยสิบื้นข้อยจั่งสิลงไปจ่าย อืม เลาบ่ให้ข้อยไปเหยียบแถวนั้น บ่ให้ข้อยไปใกล้ อืม
แล้วมันแม่นหยังพี่น้องบัดนี้หึ บ่ กูสามารถเฮ็ดให้คนปากูสามารถสั่งให้คนปากันได้ติ หึ <coughs> มันใช่ไหมนี่ยับเข้ามาเนาะ ยับเข้ามาอีกอะ
ต้องท้าไม่ลัง
ขอบคุณคุณป้ามากๆเด้อครับเด้อ
อืม
ขอบคุณหลายๆด้วยครับคุณยาย
ขอบคุณหลายๆเด้อครับคุณป้าครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณยาย
ขอบคุณคุณป้าคนสวยมากๆนะคะ
อืม รับข่าวดียอดรอบดึกบ่นี่บ่หือ
มาม่าปลากระป๋องไว้กินในห้าง แป้งนัวมันซื้อมาให้ที่บ้านค่ะ
อืม
อันนี้ไว้กินเอง
มาม่า
<laughs>
น้ำน้ำ
ไว้กินเองครับบ่แม่นหนูดอก
ชิโน่ได้ยังนะอืมบักหลังโดบเอ็มร้อยเมียบ่อยู่เสียได้บาทนี่
ป๊าดบ่ คือได้ของหลายแท้บัดข้อยคือได้น้อยเดียว
หืม ก็มึงเอาราคาสูงเนาะ
ร้อยห้าสิบ สามร้อย สี่ร้อยห้าสิบ หกร้อยแปดสิบ
มีนม
เจ็ดร้อยเลย
น้ำสองแพ็ค นมขวดหนึ่ง
เอาขนมมาให้น้องนำ
มีอันนี้นำ
อืม
แล้วขนม
อืม อืมอืม
นี่ อันนี้นะคือมือให้น้อง
ขนม ขนมเพชรแพ็คหนึ่ง
นี่คือมือให้น้อง
อืม
มาม่าทำเดี๋ยวนี้
ขอบคุณคุณป้ามากๆเด้อขอบคุณหลายๆครับและมื้อนี้ก็
ขอบคุณหลายๆนะ
ขอบคุณหลายๆเด้อครับคุณป้าครับ
ละลายเด้อค่ะคุณยาย
ขอบคุณหลายๆ
รายการมื้อนี้คุณป้าเนาะได้อันทำบุญไปกับเคสนี้
ขอบคุณหลายๆนะครับคุณยาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่พี่น้อง
อีกหนึ่งก็ซื้อ
ใส่วะชื่อเฟซเพิ่นน่ะอ้ำอ้ำเพิ่นเป็นคนลาวพี่น้องได้อ่านอ่าน
ขนมที่ตู้
เพิ่นป่วยพี่น้องป่วยเป็นเนื้องอกในมดลูกซะบ่มะเร็งมะเร็งน่าสงสารเด้อ
อืมหก
นี่พี่น้อง
สอง
เนี่ยขออนุญาตลงคลิปเด้อประชาสัมพันธ์เลยได้นี่ฝากเข้าไปอันแอดเฟซไปแล้วก็ช่วยเหลือเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเด้
เอากินอยู่นั่น
เลขบัญชงบัญชีก็มีคุณป้าก็ช่วยไป สามพัน บาทครับแล้วก็มีลุงต้อยนำโอนเงินมาเมื่อกี้นี่ หนึ่งพัน บาท
สาธุบุญด้วยนะคะ
แล้วก็มึกอ่าถ้าไผอันอยากช่วยเหลือก็แคปภาพไว้เด้อพี่น้องเด้อแคปจอไว้เด้อแล้วก็โอนหรือว่าทักทายไปช่วยเหลือเพิ่นก็ได้เพิ่นเป็นคนลาวตั้งไว้แล้วเพิ่นเป็นคนลาวเมื่อก่อนเดือนก่อนๆเพิ่นโทรมาปรึกษานำเราว่าสิเอาจั่งใดสิเฮ็ดแนวใดว่าซั้นเราก็ให้คำเราก็ให้ได้แต่คำปรึกษาเนาะเราก็ช่วยหยังบ่ได้เราก็เลยให้คุณป้าช่วยคุณป้าก็ช่วย
อ่า
สามพัน บาทแล้วเราก็ให้ลุงต้อยช่วยลุงต้อยเพิ่นก็ช่วยไปอีกสมทบไป หนึ่งพัน พอดีเป็น สี่พัน น่าสงสารเด้อพี่น้องเอ้ยแต่คืนนี้ไร้วี่แววอีแม่สอนนะฮะอีแววไปเก็บได้ของมึงนะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะคะ เจอกัน
แต่บ่ฮู้ว่าเลาสิมามื้อใดเด้อยายสอนนะ
นั่นแหละ
เราบ่จักนำ
น้ำมันมาเดี๋ยวมื้ออื่นก็สิลงไปจ่ายให้ค่ะ
อ่ะมาใส่มาใส่พูดมา
คีโมเข็มละเข็มหนึ่งเกือบ เจ็ดพัน บาทอ๋อ
มันเพื่อนนะ มันเจ้าหยอดติดอันนั้นมันบ่ติดมัน
มันเขื่อนมันบ่งามอะ
แล้วนี่ก็บ่เห็นคันบ่เอิกเป็นขาว
ขอให้หายไวๆเด้อ
หาลายจริงอะ
มื้อนี้ก็คุณป้าได้ทำบุญไปกับลุงต้อยเนาะ
มันสิตีกัน
ก็ขอให้ได้บุญได้กุศลหลายๆเด้อครับคุณป้า
ตีกันเรือ
ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลแก่ครอบครัวของคุณป้านะครับขอให้กิจการของคุณป้าเจริญเจริญยิ่งๆขึ้นไปเด้อครับเด้อรวยเงินรวยทองนะครับผม
ประมาณนี้ เรือสีสิตีกับอันเอาไปประมาณ
ขอให้เงินไหลนองทองไหลเข้าเด้อครับทั้ง ลุงต้อยแล้วก็คุณป้าครับ
มีสี
แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนที่ติดตามเด้อพี่พี่น้อง
หมอแก้ว หมอแก้วยังยาว
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่คอยให้กำลังใจคอยเบิ่งคลิปบ่มีหยังให้ก็เบิ่งคลิปเฮาก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ
คุณหลายๆเด้อ
ครับ
บ่แม่นว่าเอ้า
เด้อค่ะ
มาเบิ่งแล้วล่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อครับเอฟซีติดตามครับ
มาเบิ่งแล้วแล้วเฮาอยากได้บ่แม่น
ครับ
ที่กดไลค์กดแชร์ครับ
แค่ เบิ่งคลิปเฮากดไลก์กดแชร์บ่ข้ามโฆษณาก็ นั่นก็คือกำลังใจของเฮาแล้วเนาะแล้วก็ ขอบคุณคอมเมนต์พลังพลังบวกเบิดทุกๆคอมเมนต์เด้อครับเด้อ นอนหลับฝันดีอยู่ดีมีแรงทุกคนทุกท่าน ไว้พ้อกันใหม่มื้ออื่นเด้อครับเด้อ
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ
อ่าขอบคุณหลายๆเด้อครับ
นอนหลับฝันดีเด้อครับพี่น้องครับ
ส่วนอีแม่สอนก็เลาก็อยู่จั่งซั้นล่ะอย่าไปสนใจกับเลาเถาะ คนเฒ่าอย่าไปสนใจนำเลาเดี๋ยวเลาก็มาคือเก่าแหล้วเลาสิไปไส ปานนั้นปากเพิ่นว่าอืมบ่ไปบ่หนีไปไสสิอยู่นี่สิตายนำลูกอยู่นี่ บัดสุดท้ายเดะ ลูกเว้าแค่นั้นก็ว่าเป็นฟืนเป็นไฟแต่ก็สร้างกว่าคุณป้าแฮ่งก็บอกว่าเดี๋ยวอีแม่สอนนี่สิกลายเป็นอีจ่อยสองว่าซั้น
อืม
อืม ก็แล้วแต่เด้ออีแม่ถ้าเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ได้ แล้วแต่แม่โลด อืม ของแม่เฮ็ดอีหลี แม่ทำตัวแบบนั้นจริงๆ เรื่องของแม่ค่ะ ขอบคุณนะพี่น้องนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์จ้ะ
สวัสดีครับขอบคุณหลายๆเด้อครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อครับ